สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวกลมเทรดเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม มาวันนี้มาลุย โอ ที ซี กัน อีกวันหนึ่งนะครับ อีกวันหนึ่งนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนะฮะ เมื่อวาน ล้างพอร์ตไปนะฮะ stop loss ไปนะครับ โดนไป ก็ตามแผนนะครับ ก็ stop loss ไปนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เติมเข้าไปเช่นเดิมนะครับ สี่ร้อย เหรียญนะครับ เล่นสองไม้นะครับ แต่เมื่อวานเนี่ย เงินกำไรอ่ะมันอยู่ในพอร์ต เยอะไปหน่อยนะครับ ก็เลยอ่ะ ก็เลยล้างเยอะไปหน่อยนะ จริงๆต้องตามวินัยต้องสองไม้ต้องจบนะครับ แต่เมื่อวานไม่จบนะฮะ โอเค เห็นจังหวะพอดีนะครับ มาคุยกันต่อ <laughs> เห็นจังหวะพอดีก็เลยกด แต่กดไม่ทันนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อวานก็เรื่องของเมื่อวานนะฮะ ส่วนของเมื่อวาน วันนี้ก็ส่วนของวันนี้นะครับ ก็ เอ่อเมื่อวานก็ลืมไปหมดละนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ก็ส่วนหนึ่งก็ด้วยอารมณ์นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ มันคือเมื่อวานมันเรา กลับไปแก้อะไรไม่ได้แล้วมันคืออดีตนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาลุยกันใหม่นะครับ มาลุยกันต่อนะครับ มาดูซิว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมก็พยายามที่จะกดแบบเดิมนะครับ กดแบบเดิมเข้าจังหวะเดิมหาแนวเดิมๆนะครับ เพราะว่า ยังไงแล้วกดแบบเดิมผมก็ยังคิดว่าชนะมากกว่าแพ้นะครับ ในเมื่อเราชนะมากกว่าแพ้แล้วเนี่ย สุดท้ายกำไรมันจะมาเองนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเมื่อวานล้างวัน โอ ที ซี วันนี้ก็มาส่งท้ายวัน โอ ที ซี วันจันทร์นะฮะ ส่งท้ายวัน โอ ที ซี กันสักหน่อยหนึ่งว่าจะเป็นยังไง จะครบเป้าไหมนะครับ แพ้สองไม้ติดหยุดนะครับ แล้วก็ชนะสองไม้ติดหยุดนะฮะ ก็ ไปให้ครบห้าไม้นะครับ ถ้าชนะสลับแพ้ก็ไปดูซิว่าจะเป็นยังไง แต่วันนี้จะพยายาม ตั้งสติให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามหาแนวให้มันชัดขึ้นนะครับ จะไม่ใจร้อนนะครับ ไม่ใจร้อน พยายามจะใจเย็นลงนะครับ มา จริงๆแนวนี้สวยนะ แต่ผมว่าชุดแท่งเทียนสีเขียวเนี่ย ที่เขาขึ้นไปมันแรงไปหน่อย ไม่เป็นไร รอจบนะฮะ รอจบ นะครับ จี ยู คู่นี้เป็นยังไงบ้าง โอเค กำลังเบรกแนวลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมตีแนว ตรงนี้เป็นเส้นกริดนะฮะ แล้วก็เบรกแนวรับลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ แนวรับอยู่นี่ โอเค เทรนลงชัดเจนนะครับ เทรนขาลงชัดเจน ไม่มีแนว อ่า มีแนวซ้อนอยู่ตรงนี้ กำลังจะบอกว่าถ้าไม่มีแนวซ้อนมีโอกาสลงต่อนะครับ แต่เผอิญว่าตรงนี้มีแนวรับอยู่หนึ่งแนวนะครับ ซึ่งแนวนี้ส่งกราฟขึ้นได้สูงนะ เพราะฉะนั้นแนวนี้มีแรงนะครับ ถ้าหลุดควรต้องหลุดแนวนี้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นแนวเมื่อกี้ยังไม่ยังไม่เล่นนะครับ อืม เอ็น ยู ยังคล่อมแนวไปมาอยู่นะครับ แบบนี้ยัง อืม ถามว่าน่ากดไหมน่ากดตรงเส้นกริดนะ อืม ยู ซี แก๊ปกระโดดขึ้นไปไส้นำล่องนะครับ เป็นไงบ้าง โอเค ยังไม่เบรกแนว ยังไม่เบรกแนวนะฮะ คู่นี้ถ้าลงมาถึงเส้นกริดนะฮะ มันน่ากดจริงๆเลย แต่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอก่อน รอก่อน ราคาไม่ดีนะฮะ ราคาไม่ดี อืม คู่แท่งเนี้ยถ้าจบบน เอส เอ็ม เอ ห้า นะ น่าสนนะฮะ แนวนี้เบรกแนวไปละนะครับ เบรกแนว อ่า ไปเจอแนว ต้านด้านบนอีกหนึ่งแนวนะครับ แนวนี้ แนวต้านนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะ อืม จะจบเส้นนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขยับไป แนว basic เลยนะครับ แนว basic แนวนี้ก็ถือว่ามีแรงนะ อืม ผมว่านะ แนวเนี้ยน่าสน แนวอื่นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปแบบไวๆนะ ดูแนวไหนน่าสน อืม แต่ผมว่าคู่ คู่นี้น่าสนสุด มีเจ๋งไหม โอเค มีแรงขายนะ เดี๋ยวขออีกทีนึง ขอราคาดีๆนิดนึง ขึ้นไป ขึ้นไปลูก อืม โอเค โอ้โห โอ้ กระชากมาติดได้โหดมากนะฮะ โอ้ อย่างที่ทุกคนเห็น เห็นเหมือนผมใช่ไหม <laughs> โอ้ กระชากแบบนี้ จะรอดหรือเปล่า อือหือ กดข้างบนนะฮะ มาติดข้างล่างเฉยเลย มา มาลุ้นกัน มีโอกาสนะครับ เพราะว่า เขา reject ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แรงขายส่งลงมาค่อนข้างที่จะแรง มาลุ้น ห้า วิสุดท้าย อ่า แบบนี้รอด โอเค นะครับ โอ้ มารอดที่ ห้า วิสุดท้ายในแนวต้านแนวนี้ แหม จังหวะกดเมื่อกี้ทำเอาใจหายใจคว่ำเลยนะฮะ กดแถวแถวปลายไส้ข้างบนนะฮะ มาติดเนื้อเฉยเลย อืม นึกว่าจะไม่รอดละ แต่แนวค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ สำหรับ แนวต้านแนวนี้ มา ถือว่าปลดล็อกไปสำหรับไม้แรก นะครับ ของวันนี้แล้วก็ปลดล็อกสำหรับของเมื่อวานด้วยนะฮะ ก็โอเค ไม้แรกรอดไป นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ ลุยกันต่อว่าจะเป็นยังไงในไม้ถัดไป นะครับ ถ้าอีกไม้หนึ่งชนะจบงานนะ จะพอละ จะพอละนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะดีเลย์หรือค่อนข้างจะกระชากนิดนึงนะครับ อืม แนวนี้มี trend line ระยะสั้นนะฮะ ถ้าแท่งนี้จบบน เอส เอ็ม เอ ห้า นะ แล้วก็วิ่งลงมาหา trend line อีกรอบหนึ่งนะฮะ น่ากดนะ ต้องจบบน เอส เอ็ม เอ ห้า นะ อืม จบบนด้วยแต่มัน แต่มันค่อนข้างก้ำกึ่งนิดนึงนะฮะ อืม แต่ถ้าได้ราคาแบบที่ trend line นะ ราคาปลายไส้ของแท่งแดงก่อนหน้าเนี้ย ยังน่ากดนะ แต่มันแนวมันกว้างมานิดนึง แต่เขาก็มีแรงซื้อนะ แต่ถ้าได้ราคาไม่ดีกลัวปิดเป็นแดงเต็มแท่งอยู่หนึ่งแท่ง นะครับ แต่แต่อาจจะไม่ไหวไม่ไหว ราคาไม่ดีด้วย เสียวๆนะครับ ก็เดี๋ยวผ่านไปก่อน ผ่านไปก่อน กลัวจะจบเป็นแดงใหญ่เต็มแท่งนะฮะ แนวนี้เป็นไงบ้างนะครับ อืม เอส เอ็ม เอ ห้า บอกว่าเป็นเทรนขาลงนะ ตรงนี้มีแนวต้านหนึ่งแนวนะครับ แนวต้านแนวนี้ส่งกราฟลง แต่ถามว่าแข็งแรงมากไหมก็ไม่ได้แข็งแรงมากนะฮะ มีแนวไหนอีกไหม ที่พอจะน่าลุ้น อืม ตอนนี้มี ยู ซี น่าลุ้น ยู ซี น่าลุ้นนะ อืม แบบนี้ไม่น่าลุ้นละ โอเค แนวนี้น่าลุ้นนะฮะ เอ ซี ถ้าขึ้นไปหา เอส เอ็ม เอ ห้า นะ ขึ้นไป reject ที่ เอส เอ็ม เอ โอ้ อาจจะไม่ขึ้นละแบบนี้ นะครับ ถ้าขึ้นไป ก็ อาจจะใช้ได้อยู่ ไปให้ถึงก็แล้วกันนะฮะ ไปให้ถึงก็แล้วกัน ถึงไม่ถึง ถ้าไม่ถึงปล่อยผ่านนะฮะ เพราะว่าราคาไม่ดี มีโอกาสปิดเป็นเขียวใกล้ๆเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ได้ เพราะฉะนั้นราคาไม่ดีเราจะปล่อยผ่านนะฮะ เราจะปล่อยผ่าน คู่ ยู ซี คู่ เอ็น ยู ไม่น่า อืม จี ยู คู่นี้ขึ้นไปหาแนวต้านนะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์แนวก่อน โอเค ขึ้นไปหาแนวต้านแนวนี้นะฮะ ถามว่าแข็งแรงไหม แข็งแรงนะ เนี่ย มีแรงขายด้วย แล้วก็ปลายไส้ มีเส้นกริดในแนวด้วย อ่ะ แนวนี้น่าสนนะฮะ แนวนี้น่าจะรอได้ น่าจะรอได้ โอเค น่าสน น่าสน อืม ตอนนี้ จี ยู น่าสนสุด แต่อาจจะต้องรอจบแท่งนี้นะครับ แต่ถ้าเขาขึ้นไปหาเส้นกริดแล้วมี reject ชัดๆ แบบนี้น่ากด อืม ตรงนี้ก็มีแนวรับอยู่อีกหนึ่งแนวนะ สำหรับคู่ เอ ซี นะครับ แนวนี้ส่งกราฟขึ้นนะฮะ เป็นกรอบ sideway นะฮะ มีเส้นกริดอยู่ด้วยตรงกลางหนึ่งเส้นนะครับ เป็นกรอบ sideway ชัดเจน อ่า โอเค ถ้าปิดบนแนวนะ ถ้าแท่งนี้ปิดบนแนวนะฮะ มีโอกาส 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 มาไหม มาไหม อ่า โอเค จบใต้แนวให้หน่อยครับ จบใต้แนวให้หน่อย อ่า ถ้าจบใต้แนวมีโอกาสซื้อลงได้นะฮะ เพราะว่าแท่งนี้เขาจะปิดแกปแท่งเขียวก่อนหน้าพอดีนะครับ แต่ถ้าเขา ปิดห่างแนวแบบนี้ไม่เล่น อ่า แบบนี้ปล่อยผ่านนะครับ แบบนี้ไม่เล่นนะครับ เขาปิดในแนวนะครับ แต่เขากระโดดมาเปิดใต้แนวแบบนี้ก็ไม่เล่นนะฮะ อืม ถ้าเขาปิดใต้แนวน่าสนนะฮะ อืม อืม ออเดอร์นี้น่าสนนะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้มีอยู่สามคู่ แท่งนี้ขึ้นไปยาวเลย โอเค เอ็น ยู หลุดแนวนะฮะ หลุดแนวรับมาแล้ว โอเค รอนะครับ รอ รอ เอ็น ยู น่าสน เอ็น ยู น่าสน โอเค อี จี ไม่น่าสน อี จี ไม่น่าสนนะครับ ตอนนี้ เอ่อ มีพร้อมลบอยู่สามคู่นะครับ สามคู่ที่เราพร้อมลบอยู่ณตอนนี้นะครับ คู่ เอ ซี ตอนนี้เขากำลัง เป็นกรอบ sideway อยู่นะครับกำลังพักตัวเป็นกรอบ sideway เพราะฉะนั้นถ้าวิ่งขึ้นไปหาแนวต้านก็มีโอกาสกด วิ่งลงมาหาแนวรับก็มีโอกาสกดนะฮะ แต่คู่สี่คู่หลัง สี่คู่หลังนี่ยังไม่ ยังไม่ชัดอ่าคู่นี้น่าสนนะ เดี๋ยวลองตีแนวดูก่อนนะฮะ เพราะว่ามีเส้น grid ด้วย แต่ความเสี่ยงของแนวนี้คือแนวมันกว้างไปหน่อยนะครับ แนวกว้างแบบนี้หาจังหวะเข้าออเดอร์ยากนะครับ โอเค ผมว่า เอ ซี น่าสนสุดในกรอบ sideway นะครับ กับ จี ยู นะครับ จี ยู คู่นี้ก็น่าสนนะครับ ถ้าวิ่ง ถ้าแท่งนี้ปิดใต้ เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วเขาวิ่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะ น่ากด put ได้นะฮะ แต่สำหรับคู่อื่นยังไม่ อี ยู ต้องลงด้านรับด้านล่างเลยนะ อ่า โอเค อี จี ก็น่าสนนะครับ ถ้าวิ่งขึ้นไปหาเส้น grid นะ มีโอกาสกดได้เพราะเป็นกรอบ sideway ชัดเจน นะครับ คู่อื่นนะ คู่เนี้ยถ้าวิ่งขึ้นไปนะ ถ้าวิ่งขึ้นไปหา เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า หรือหาเส้น grid ด้านบนนะฮะ ไปถึงโลก ถ้าไปถึงนะ มีโอกาสกด put ได้เพราะว่า แรงขายเริ่มมานะครับ แรงขายเริ่มมาปิดใต้ เอส เอ็ม เอ ห้า ละ มีโอกาสลงต่อนะครับ เป็นกรอบ sideway แต่ขึ้นไปแล้วต้องมี reject ด้วยนะ ไม่ใช่ขึ้นไปเฉยๆ อืม นี่ครับ มันมีแนวตรงนี้อยู่หนึ่งแนวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจบใต้แนวเนี่ยมีโอกาสลงต่อนะครับ สำหรับคู่อื่น น่าจะยังไม่ใช่ณตอนนี้นะครับ อืม ตรงนี้เป็นกรอบ sideway นะ ถ้าลงมาหาแนวเนี้ย แนว doji นะครับ แนวรับด้านล่าง แนว doji แนวเนี้ย ก็มีโอกาสที่จะ เข้าออเดอร์ได้นะครับ คู่อื่น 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 ณ ตอนนี้ ไม่มี ไม่มี โอ้ แนวนี้ก็ไม่ใช่นะครับ แนวนี้ก็ยังไม่ใช่ แนวนี้ ถ้าวิ่งลงมาหาปลายไส้น่าสนนะครับ แนวนี้ก็ยังไม่ใช่ แนวนี้ก็ยังไม่ใช่นะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ใช่สักแนวนะครับ สิ่งที่ทำคือรอนะครับ รอ รอ สุดท้ายแล้วกราฟเขาจะบอกเราเองนะครับ ว่าเขาเล่นกับแนวไหน และเขามีแรงกับแนวไหนนะครับ นะครับ อย่าไปคิดแทนกราฟนะ กราฟให้กราฟคิดแทนเรานะฮะ ให้กราฟบอกเราเองนะครับ ว่ากราฟเขาจะไปสู่จุดไหนนะครับ ตีแนวแล้วนั่งรอนะครับ ตีแนวแล้วนั่งรอ ตรงนี้มี doji นะครับนำทางลง เพราะฉะนั้นถามว่าตรงนี้เป็นเส้น grid นะ โอเค แนวนี้น่าสนนะฮะ ถ้ากราฟวิ่งขึ้นไปอีกรอบนึง เก็บปลายไส้นะครับ โอเค แนวแบบนี้น่าสนนะครับ แต่ต้องไปเข้าออเดอร์ที่แนวนะ ที่เส้น grid เลยนะ อันนี้รอนะครับ เอ ซี ก็รอ เอ็น ยู มีแนว อ่า โอเค เอ็น ยู มีแนวรับด้านล่างนะฮะเขาจะวิ่งมาหาแนวรับด้านล่างเพื่อกลับตัว ถ้ามีสัญญาณนะครับ ถ้ามีสัญญาณมีโอกาสกลับตัว แต่ถ้าไม่มีสัญญาณก็ยังไม่สวนนะ อาจจะต้องปล่อยเขาผ่านไปนะครับ แต่เราเห็นแนวละ ตอนนี้เราเจอแนวแล้วนะครับ เราเจอแนวเราก็ตีแนวค้างไว้ อันเนี้ย อย่างคู่นี้เราเจอแนวแล้วเราก็ตีแนวค้างไว้แล้ว กราฟแท่งเทียนเขาจะบอกเราเองนะครับ ตอนนี้มีสองคู่มีสามคู่ที่พร้อมลบนะฮะ คู่นี้น่าสนนะ อี ยู อี ยู น่าสน อ่า อี เจ ยัง เดี๋ยวตีแนวให้ดูก่อนนะ ตรงนี้มีแนวต้านนะฮะ หนึ่งแนว โอเค ถ้าเขาจบใต้แนวเนี้ย มีโอกาสลงต่อนะครับ โอเค อี ยู อาจต้องรอจบแท่งนี้นะ เพราะชุดแดงก่อนหน้าเขาลงมาแข็งแรงเหลือเกิน อืม แก๊ปกระโดดแบบนี้ มันยังไม่พ้นแนวนะฮะ ปล่อยผ่านไปก่อน คู่นี้น่ากดมากเลยนะ แต่มันต้องลงมาถึงปลายไส้ นี่มันมาไม่ถึงปลายไส้นะ ผมไม่กล้ากด แบบนี้ยังไม่กล้ากดนะ กลัวทะลุ เพราะว่าแนวมันค่อนข้างกว้างนะครับ แนวกว้างมีโอกาสปิดแดงได้หนึ่งแท่งนะครับเนี่ย อย่างที่ผมบอก อี ยู นะครับ ชุดแท่งแดงลงมาแรงไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแรงขายค่อนข้างที่จะเยอะ เดี๋ยวผม calibrate ที่ doji นำทางตัวนี้เลยนะครับ ความเสี่ยงคือแนวกว้างนะครับ ต้องวิเคราะห์ความเสี่ยงก่อนนะครับ ความเสี่ยงนี่ก็เหมือนกันคือแนวกว้างไปหน่อย จบบนแนวหรือเปล่า จบบนแนวไหมจบแบบนี้ไม่เล่นนะครับ แนวนี้ต้องรอนะครับ อ่ะ โอเค แนวนี้น่าสน ต้องรอจบแท่งนี้นะ แท่งนี้ยังกดไม่ได้ เอ ซี เนี่ยน่าสน ถ้าลงมาอีกรอบหนึ่งนะ มาให้ถึงเส้นกริดโลก มาไหม reject หน่อยสิ โอเค นะครับ มี reject นะ เมื่อกี้ลงมาถึงเส้น grid แล้วมี reject นะครับ เพราะฉะนั้นกรอบนี้เป็นกรอบ sideway นะครับ แล้วก็มีการยืนยันแนวเรียบร้อยแล้วว่ากรอบนี้ค่อนข้างที่จะมีแรงที่แนวรับนะครับ เพราะฉะนั้นกรอบ sideway แบบนี้มีโอกาสนะครับ มีโอกาส อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะจบที่ไม้นี้หรือเปล่า หรือเราจะได้ไปต่อกันนะครับ อย่า อย่ากระชากลงมาก็แล้วกันนะครับ ในสิบวิสุดท้ายถ้ากระชากลงมานี่มีลุ้นหน่อย อ่ะถ้าไม่กระชากแบบนี้ โอเค แบบนี้น่ารอดนะฮะ น่าจะรอด ไอ้ยะ โอ้โหยังมีเด้งมาให้ตกใจ อ่ะสำหรับกรอบ เอ ซี กรอบนี้เป็นกรอบ sideway นะครับ ที่แนวรับมีแรงนะครับ แนวรับมีแรงเป็นกรอบ sideway มีเส้น grid อยู่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นกรอบแบบนี้น่าสวนสำหรับ วัน โอ ดี ซี นะครับ วัน โอ ดี ซี แต่ต้องหากรอบที่มันชัดเจนนะครับ กรอบที่ชัดเจนแบบนี้นะครับ นะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ปลดล็อกไปนะครับ ปลดล็อกไป สอง ไม้ติดนะครับ จบงานนะครับ จบงานสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นการ ปลดล็อกได้สวยงามนะครับ ก็เรื่องของเมื่อวานก็คือเรื่องของเมื่อวานนะครับ เราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้เรื่องของเมื่อวานได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำคือเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะฮะทำวันนี้ให้เป็นวันแรกเสมอทำไม้แรกที่เราจะเทรดให้เป็นไม้แรกเสมอนะครับ พยายามเน้นในทุกๆไม้ที่เราจะเทรดนะครับ ล้มได้นะครับ แต่ต้องลุกให้ไว ต้องลืมให้ไวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้สำหรับ สอง ออเดอร์สวนเทรนในวัน โอ ดี ซี นะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตัวกลมเทรดเดอร์ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ศึกษากันนะครับ แล้วก็สำหรับมือใหม่ท่านไหนนะครับ ที่ต้องการเปิดบัญชีเทรด IQ Option สามารถกดสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มีลิงก์ให้สมัครเปิดบัญชีกันนะครับผมนะ แล้วก็วันนี้ ฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วคราวหน้าจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ศึกษาอีกนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม สวัสดีครับ